ทำไมยังแพงอยู่นะ น็อตฉะเดือดกองสลากพลัสปิดไปแล้วยังพบขายส่งหนึ่งร้อยอยู่เลยนะครับน็อตพันธวัฒน์เผยเล่นงานแพลตฟอร์มออนไลน์หาว่าทำลอตเตอรี่แพงสุดท้ายกองสลากพลัสก็ปิดไปแล้วแต่ยังเจอขายส่งราคาหนึ่งร้อยบาทอยู่เลยเอ๊ะ อันนี้ประเด็นนี้ผมว่าคุณน็อตเข้าใจผิดหรือเปล่า ทางรัฐเองผมไม่ได้เข้าข้างนะแต่ทางรัฐเองไม่ได้บอกว่าเพราะแพลตฟอร์มแล้วทำให้ฉลากแพงนะครับไม่ได้บอกครับ เขาบอกแต่เพียงว่าแพลตฟอร์มขายฉลากเกินราคาไม่ได้บอกว่าแพลตฟอร์มทำให้ฉลากแพงคงไม่ได้เกี่ยวคนละประเด็นกันมั้งครับวันที่สามนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตผู้บริหารบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือกองสลากพลัสโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับผ่านภาพแชทขายลอตเตอรี่ในราคาส่งนะครับซึ่งพบว่ามีการขายราคาเกินอยู่โดยระบุว่าสถานการณ์ราคาส่งลอตเตอรี่เมื่อไม่มีกองสลากพลัสถ้าแม่ค้าแผงจะขายหนึ่งร้อยสิบบาทก็อย่าไปบ่นแกเลยส่งก็หนึ่งร้อยแล้วโดยก่อนหน้านี้น็อตได้โพสต์ว่าแพลตฟอร์มนะครับทำให้ลอตเตอรี่ราคาแพงฮัลโหลกองฉลากพลัสปิดแล้วยังขายส่งอยู่ที่เก้าสิบเก้าอยู่เลย หลังจากน็อตพันธวัฒน์ออกมาชี้แจงตนอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเมื่อเข้าสู่ขบวนการแล้วและกระทบกับความเชื่อมั่นจึงขอยุติจำหน่ายลอตเตอรี่เพียงเท่านี้ก่อน โดยขอเวลาพิสูจน์ข้อหาทั้งหมดหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะครับโดยจะยุติการขายจนฝ่าจะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์โดยตอนนี้นะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันโดยตนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยวันนี้เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเนี่ยน็อตพันธวัฒน์เดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันเสนอจำหน่ายเสนอจำหน่ายและจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กฎหมายกำหนดที่กองบังคับการนะครับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบซึ่งเจ้าตัวบอกว่าผมไม่เคยโดนเรียกนะผมไม่เคยโดนเรียกครั้งที่สองและวันนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะผมไม่เคยทำอะไรผิด นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็ทางกองฉลากที่มีการแจ้งเนี่ยที่ปคบก็แจ้งว่ารับขายฉลากนะครับเกินราคาก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยขายฉลากเกินราคาไม่ได้แจ้งความว่าเพราะแพลตฟอร์มทำให้ฉลากนะครับขายเกินราคาหรือฉลากแพงกว่าปกติไม่ได้โดนข้อหานี้ครับโดนข้อหาว่าตัวเองขายฉลากเกินราคาและผมก็คงเข้าใจว่าในการขายฉลากเนี่ยครับที่เกินราคาสมมุตินะครับว่าวันนี้ถ้าคนซื้อมาในราคานี้นะครับแล้ว คนพอใจซื้อเนี่ยอันนี้ก็คงจะทำได้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไปเห็นคาตานะครับหรือไปล่อซื้ออ่าว่าเอ้ยขายเกินราคาอันนี้เจ้าหน้าที่จับได้แต่ถ้าวันนี้นะครับอ่าทาง ทางคนซื้อเนี่ยไปซื้อมาแล้วมันเกินราคาอ่ามันเกินราคาแล้วคนซื้อเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะเอาผิดเขายินดีที่จะจ่ายราคานั้นตามกฎหมายมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจกฎหมายตรงนี้ด้วยมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ